เปิดวาร์ป เซนเมจกา หวานใจต้นอาชว์ สวยวางตัวดีสมเป็นกุลสตรี คนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับทั้งสองต่างฮือฮา แสดงความยินดีกับคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิง ระหว่างต้นอาชว์ และพิธีกรสาวชื่อดังมากฝีมือ เซนเมจกา จากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีภาพออกงานในคืนวันปีใหม่ พร้อมหน้าครอบครัวหนึ่งต้น ทำหลายคนต่างลุ้นสถานะ จนกระทั่งล่าสุดทั้งคู่ก็เปิดตัวเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการแล้วแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปชมความสวยความน่ารัก ความวางตัวดีเรียบร้อยดั่งกุลสตรี บอกเลยค่ะว่าโปรไฟล์นั้นดีจนหลายคนติดตามชื่นชม และยกให้เป็นไอดอลเลยทีเดียว และสำหรับช่องทางการติดตามภาพสวยๆของสาวเซน สามารถติดตามได้จาก Instagram แอท เซน เมจกา และวันนี้เราก็นำภาพมาให้ชมกันค่ะ